นี่คือสะพานช่องแคบทาโคมาตั้งอยู่ที่วอชิงตัน ได้เปิดใช้งานในปี 1940 หลังจากนั้นไม่กี่เดือนในปีเดียวกัน สะพานได้เกิดการสั่นไหวจากลมที่พัดด้วยความเร็วประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สะพานสั่นอย่างถูกจังหวะ จึงเกิดการแกว่งแรงขึ้นแรงขึ้น และพังทลายลงในที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวอย่างการสั่นพ้องที่สามารถสร้างความเสียหายได้ การสั่นพ้องหรือ Resonance ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในแผ่นดินไหวได้เช่นกัน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวของรอยเลื่อนสกายที่ประเทศพม่า ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพเป็นพันกิโลเมตร เมื่อคลื่นแผ่นดินไหวดังกล่าวอยู่ในลักษณะคลื่นที่เหมาะสม สามารถทำให้ตึกสูงสั่นไหวอย่างรุนแรง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมกันครับ การจำแนกลักษณะคลื่น คลื่นเป็นลักษณะการถ่ายโอนพลังงานรูปแบบหนึ่ง โดยเคลื่อนที่จากตำแหน่งหนึ่งไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่ง เมื่อจำแนกตามลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่น โดยสามารถแบ่งได้เป็น2แบบดังต่อไปนี้ แบบที่ 1 คลื่นตามขวาง อนุภาคตัวกลางสั่นขึ้นลง ในทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่น ทำให้ได้คลื่นลักษณะที่เราจะเห็นกันบ่อยครั้ง ได้แก่ คลื่นในเส้นเชือก คลื่นผิวน้ำ แบบที่ 2 คลื่นตามยาว อนุภาคตัวกลางสั่นขนานในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่นทำให้คลื่นมีลักษณะที่เป็นการอัดและขยายตัวในตัวกลาง ได้แก่คลื่นแผ่นดินไหวปฐมภูมิ โดยในที่นี้จะเน้นในส่วนที่เป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่จัดเป็นคลื่นกล ส่วนคลื่นที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่จัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นแสงอาทิตย์ที่สามารถเดินทางในสุญญากาศได้ ส่วนประกอบของคลื่น โดยในที่นี้ใช้คลื่นตามขวางในการอธิบาย ส่วนประกอบที่1 แอมพลิจูด คือความยาวจากตำแหน่งสมดุลจนไปถึงยอดคลื่นที่เป็นจุดสูงสุด หรือท้องคลื่นที่เป็นความยาวต่ำสุดจากระดับเดิม ส่วนประกอบที่ 2 ความยาวคลื่นเป็นระยะทางจากยอดคลื่นหนึ่งไปสู่อีกยอดคลื่นหนึ่ง ซึ่งตัวกลางจะสั่นครบ1รอบ การนับความเร็วการสั่นของคลื่นมี2แบบคือ 1. คาบหรือ period คือเวลาที่ตัวกลางของคลื่นสั่นครบ1รอบ โดยมีหน่วยเป็นวินาที ถ้าคาบยาวหรือ long period หมายความว่าใช้เวลานานในการสั่นครบ1รอบ 2. ความถี่ คือจำนวนรอบที่คลื่นสามารถสั่นได้ใน1วินาที โดยมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ ตัวอย่างเช่นคลื่น1เฮิรตซ์ หมายความว่าคลื่นนี้สามารถสั่นครบ1รอบภายใน1วินาที ถัดมาที่2เฮิรตซ์ หมายความว่าคลื่นนี้สามารถสั่นได้2รอบภายใน1วินาที ดังนั้นในสมการความถี่จึงมีค่าเท่ากับ1ส่วนคาบ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกตามแนวรอยต่อระหว่างแผ่นธรณีภาค โดยลักษณะการชนของแผ่นธรณีภาคมีหลายแบบทำให้เกิดการเฉือนการมุดตัว การหัก และทำให้ภูเขาไฟระเบิด โดยการระบุตำแหน่งที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว จุดกำเนิดที่อยู่ใต้ดินนั้นเรียกว่าจุดโฟกัสหรือ hypocenter ส่วนตำแหน่งของจุดโฟกัสที่อยู่เหนือพื้นดิน มีชื่อว่าจุด epicenter จากข้อมูลอยู่เหนือกว่าจุดโฟกัสประมาณ 300 จนถึง 700 กิโลเมตร คลื่นแผ่นดินไหวเป็นลักษณะคลื่นไหวสะเทือน แบ่งได้เป็น 2 ประเภทคือ 1. คลื่นในตัวกลาง 2. คลื่นพื้นผิว 1. คลื่นในตัวกลาง เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ภายในพื้นโลก ความเร็วขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของความหนาแน่นของชั้นหินและองค์ประกอบ ยังสามารถแบ่งประเภทคลื่นได้เป็นคลื่นปฐมภูมิกับคลื่นทุติยภูมิ คลื่นปฐมภูมิ Primary Wave สามารถย่อเป็น P wave เป็นคลื่นตามยาวที่เกิดจากการอัดและขยาย สามารถเคลื่อนที่ในของแข็งและของเหลวได้ จึงทำให้คลื่นปฐมภูมิเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุด โดยมาถึงเครื่องวัดแผ่นดินไหวก่อนคลื่นประเภทอื่นๆ โดยคลื่นปฐมภูมิในหินแกรนิตเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5,000 เมตรต่อวินาที ส่วนคลื่นทุติยภูมิ Secondary Wave ย่อเป็น S wave เป็นคลื่นตามขวางสั่นขึ้นลง เคลื่อนที่ได้ดีในเฉพาะของแข็งเท่านั้น มาถึงเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวหลังจากคลื่นปฐมภูมิ 2. คลื่นพื้นผิว เป็นคลื่นที่มาถึงเครื่องวัดแผ่นดินไหวช้าที่สุด หลังจากคลื่นปฐมภูมิและทุติยภูมิมาถึงแล้ว คลื่นพื้นผิวแบ่งได้เป็น2แบบคือ คลื่นเรลี่ เป็นการแผ่คลื่นที่มีลักษณะคล้ายกับคลื่นกลิ้งอยู่ใต้พื้นผิว คลื่นประเภทนี้คาดการณ์โดยลอร์ดเรลี่ในปี 1885 ส่วนคลื่นถัดมาคือคลื่นเลิฟ เป็นคลื่นเฉือนในแนวนอนกับพื้นผิว นำเสนอโดยออกัสตัส เอ็ดเวิร์ด เลิฟ ในปี 1911 การวัดขนาดของแผ่นดินไหวในปี 1935 นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน ชาลเอฟ ริชเตอร์ ได้นำเสนอสมการคำนวณขนาดของแผ่นดินไหว เพื่อจัดแบ่งความรุนแรง ซึ่งได้มาเป็นมาตราริชเตอร์ โดยคำนวณจากคลื่นแอมพลิจูดของแผ่นดินไหว ขอบเขต 100 กิโลเมตร มาตราริชเตอร์สามารถใช้ได้ดีในแผ่นดินไหวขนาดเล็กจนถึงปานกลาง ในช่วงปี 1970 กลุ่มนักธรณีวิทยาได้นำเสนอมาตราวัดแผ่นดินไหวที่มีชื่อว่า Moment Magnitude Scale โดยคำนวณจากพลังงานโดยรวมที่ปลดปล่อยจากแผ่นดินไหว ซึ่งมีความแม่นยำมากกว่ามาตราริชเตอร์ ใช้คำนวณได้ดีในแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ ในปัจจุบัน Moment Magnitude Scale จึงเป็นที่นิยม การสั่นพ้อง Resonance เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุหรือระบบได้รับการสั่นสะเทือนแล้วตรงกับความถี่การสั่นพ้อง หรือความถี่ธรรมชาติ ระบบก็จะเกิดการตอบสนองด้วยการแกว่ง จากการแกว่งลูกตุ้มที่มุมน้อยๆ ลูกตุ้มจะสามารถแกว่งได้นาน ด้วยค่าความถี่เท่าเดิม จึงถูกนำมาประดิษฐ์เป็นนาฬิกา โดยความถี่ของลูกตุ้มจะสามารถเปลี่ยนแปลงตามความยาวของเส้นเชือก หรือลักษณะของลูกตุ้ม ในปี 1656 นักฟิสิกส์ชาวดัตช์คริสเตียน ฮอยเกนได้สร้างนาฬิกาลูกตุ้มเครื่องแรกของโลก หลังจากนั้นก็เป็นที่แพร่หลายทั่วทั้งยุโรป โดยนาฬิกาลูกตุ้มนั้นได้นำไปติดตั้งบนเรือ โดยติดเป็นสองเรือนคู่กัน โดยคาดหวังว่าจะให้ความแม่นยำมากขึ้น แต่เมื่อใช้จริงกลับพบว่ามีความคลาดเคลื่อนมากกว่าเดิม ในปี 1665 ฮอยเกนได้สังเกตนาฬิกาสองเรือนที่แขวนอยู่บนไม้ท่อนเดียวกัน เมื่อเดินเครื่องนาฬิกาเป็นเวลานาน ก็พบว่าลูกตุ้มนาฬิกาทั้งสองแกว่งในเฟสตรงข้ามกัน ฮอยเกนจึงได้ค้นพบการสั่นคู่ Coupling Oscillator โดยเราสามารถสังเกตปรากฏการณ์นี้ได้ แขวนลูกตุ้มทั้งสองที่มีความยาวเส้นเชือกเท่ากัน บนแนวเส้นเชือกหรือไม้ท่อนเดียวกัน เมื่อแกว่งลูกตุ้มหนึ่ง ลูกตุ้มนั้นจะค่อยๆหยุดแกว่ง และอีกลูกตุ้มหนึ่งที่อยู่นิ่ง จะแกว่งแบบเดียวกัน และค่อยๆหยุด จากนั้นลูกตุ้มในตอนแรกก็จะเกิดการแกว่ง วนเป็นวัฏจักรกลับไปกลับมา หลังจากนั้นก็มีการสั่นพ้องอย่างเช่นมวลติดสปริง และพัฒนาในการก่อสร้างทางวิศวกรรมทำให้รู้จักโหมดการสั่นแบบต่างๆ ในการพังทลายของช่องแคบทาโกมาเกิดจากสายลมที่ไม่ได้พัดแรงมาก ลอดผ่านสะพานทำให้ลมเกิดการหมุนวน กระตุ้นทำให้สะพานเกิดการสั่น จนกระทั่งวันหนึ่งสะพานนั้นแกว่งด้วยความถี่ที่สั่นพ้องทำให้เกิดการแกว่งที่รุนแรงมากขึ้น จนสะพานนั้นพังทลายลงมา นี่คือความอันตรายของการสั่นพ้องที่เกิดขึ้น การสั่นพ้องของแผ่นดินไหวแบ่งตึกออกเป็น 3 ขนาด ตึกขนาดต่ำ ตึกขนาดกลาง และตึกสูง โดยอุปกรณ์นี้เป็นตัวแทนของตึกทั้ง 3 เมื่อสั่นพื้นด้วยความถี่ต่ำหรือคาบยาว ตึกสูงจะแกว่งโดดเด่นกว่าตึกอื่นๆ หลังจากนั้นเพิ่มความถี่ในการสั่นมากขึ้น ตึกขนาดกลางก็จะแกว่งโดดเด่นกว่า แต่เมื่อสั่นด้วยความถี่ที่สูงมาก ตึกขนาดต่ำก็จะแกว่งรุนแรงกว่า เป็นการแสดงเห็นว่าตึกที่มีความสูงต่างกัน ความถี่ในการสั่นพ้องก็จะต่างกันออกไป นอกจากนี้ชั้นหินที่ต่างกัน ยังส่งผลต่อลักษณะของคลื่นแผ่นดินไหว โดยชั้นหินแข็งนั้นส่งผลทำให้คลื่นแผ่นดินไหวมีความถี่สูง ส่วนชั้นดินอ่อนทำให้คลื่นแผ่นดินไหวมีความถี่ต่ำ คาบยาวขึ้น และมีแอมพลิจูดที่มากขึ้น เมื่อเกิดแผ่นดินไหวที่มีจุดกำเนิดมาจากทางด้านซ้ายคลื่นแผ่นดินไหวในชั้นหินแข็งมีความถี่สูงคาบมีค่าต่ำกว่า 1 วินาทีทำให้ตึกที่ไม่สูงมากหรือมีขนาดต่ำพังทลาย หลังจากนั้นคลื่นแผ่นดินไหวจะเคลื่อนที่และมีคาบที่ยาวขึ้นเป็น 1 วินาทีทำให้ตึกขนาดกลางพังทลาย หลังจากนั้นเมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเข้าสู่บริเวณดินอ่อนคาบของคลื่นก็จะยาวขึ้นเป็น 2 วินาทีทำให้ตึกสูงเกิดการแกว่งและถล่ม สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นจริงในปี 1985 ที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อเกิดแผ่นดินไหวบริเวณที่เป็นดินอ่อนคลื่นแผ่นดินไหวมีคาบที่ยาวขึ้นเป็น 2 วินาทีทำให้ตึกสูงบริเวณดินอ่อนนั้นถล่มซึ่งนี่คือตัวอย่างมหันตภัยจากการสั่นพ้อง ในวันที่ 28 มีนาคม ปี 2025 เกิดแผ่นดินไหวรอยเลื่อนสกายจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่าคลื่นแผ่นดินไหวเป็นคลื่นความถี่สูงทำให้ตึกที่ไม่สูงมากนั้นพังทลาย ในขณะที่กรุงเทพนั้นอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว 1,000 กิโลเมตรพร้อมทั้งเป็นบริเวณที่เป็นดินอ่อนทำให้คลื่นแผ่นดินไหวมีคาบที่ยาวขึ้นและแอมพลิจูดที่สูงขึ้นทำให้ตึกสูงเกิดการแกว่งได้มากกว่า ถึงแม้ว่าศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากกรุงเทพมากกว่า 1,000 กิโลเมตรพลังงานของคลื่นแผ่นดินไหวก็น่าจะลดลงแต่การสั่นพ้องนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังงานแต่เกี่ยวข้องกับการสั่นที่เหมาะสมกับวัสดุนั้นๆก็จะทำให้วัสดุดังกล่าวนั้นสั่นได้และนี่คือลักษณะพิเศษของการสั่นพ้องที่หลายคนมองข้าม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถสนับสนุนได้ผ่านการเป็นสมาชิกหรือผ่านทาง Super Thanks เข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ